ชอบคำนี้คุณโยม สุขอย่าไปเล่า เศร้าอย่าไปพูด คนที่ยิ้มให้กับเรา ไม่ได้หวังดีกับเราทุกคนนะ โยม สิ่งที่วิเศษที่สุดในชีวิต คือการได้ตื่นมา แล้วก็สบายใจในทุกวัน ไม่จำเป็นจะต้องใช้ชีวิตที่หรูหรา อยู่ติดดิน กินแบบพอเพียง มีรอยยิ้มอยู่เสมอ ทำทุกวันให้มีความสุข คิดบวก ชีวิตจะได้เปรียบ เท่านี้ก็มีความสุขแล้วนะ สิ่งสำคัญของชีวิต คือความธรรมดาที่ไม่ต้องโหยหาเพื่อให้มันเหนื่อย ไม่ต้องอิจฉาคนอื่น เพียงเพราะเราไม่มี แต่จงใช้สิ่งที่มีให้มันคุ้มค่า และก็พอใจกับความเป็นเรา ไม่ต้องร้องไห้ ถ้าความรักมันหายไป เพราะการกลับมารักตัวเอง ถือเป็นเรื่องที่โชคดีเรื่องหนึ่ง ที่ธรรมดา ไม่ต้องวิ่งเร็วเกิน ในการจะไปให้ถึงฝัน แต่ให้ใช้เวลากับเรื่องราวที่สวยงามข้างทาง เพื่อไปจุดหมายอย่างคุ้มค่า ชีวิตธรรมดาคือชีวิตที่เจ็บปวด มีความสุข ร้องไห้ และก็หัวเราะ โลกสร้างวันพรุ่งนี้เอาไว้ เพื่อให้เราได้เรียนรู้ว่า ชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ตื่นมาเจอวันใหม่ คือมีโอกาสเริ่มใหม่ ตั้งสติทบทวนความผิดพลาด และก็อุปสรรค ตั้งหลักเผชิญหน้ากับทุกปัญหาด้วยสติ ตั้งใจทำวันใหม่ให้ดีที่สุด แค่นั้นก็พอ การเดินทางที่สวยงามที่สุด คือการไม่เปรียบเทียบกับใคร หลายครั้งที่เราหมดแรง เพราะหันไปมองคนอื่น แล้วรู้สึกว่าทำไมเขาไปได้ไกลกว่าเรา หรือทำไมเรายังอยู่ตรงนี้ แต่ความจริงก็คือ ทุกคนมีเส้นทางและก็จังหวะเป็นของตัวเอง บางคนก้าวเร็วเพราะเส้นทางเรียบ บางคนช้าเพราะเส้นทางเต็มไปด้วยโค้งและก็เนินสูง แต่ทุกๆก้าวที่เดินยังคงพาเราไปข้างหน้าเสมอ จงพยายามเพื่อเป็นตัวเราในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น ไม่ใช่เพื่อเป็นใครสักคนบนเส้นทางของเขานะ แต่ละคนต่างมีชีวิตเป็นของตัวเอง บางครั้งเผลอไปหวังดี เจตนาให้เป็นดั่งใจเรา แต่ลืมไปว่าชีวิตใครก็ชีวิตมัน เราควรเคารพการใช้ชีวิตของทุกคน แม้จะเจตนาดีเพียงใด แต่มันก็เป็นชีวิตของเขา การเลือกของเขาอาจไม่ถูกต้องในสายตาเรา อาจดูแล้วไม่ใช่สิ่งที่ดีเลย แต่อย่าลืมนะว่า ถูกผิด ใช่ไม่ใช่ ดีไม่ดี มันขึ้นอยู่ที่การตีความของแต่ละคน ดีของเขา แต่ไม่ดีสำหรับเรา ผิดของเรา อาจถูกสำหรับเขาก็ได้นะ เพราะสุขใครสุขมัน สุขของเราอาจจะเป็นการได้ออกไปเที่ยว ได้กินของอร่อย มีเวลาพักผ่อน มีเงินใช้ มีสุขภาพที่ดี และก็มีความสบายใจ เจริญพร